สวัสดีครับทุกท่านนะ ตอนนี้ อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เออ
นั่งไม่ได้
เออ ผู้ใหญ่บ้านนุ่งเสื้อก่อนนะพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านมาแต่นาเมื่อกี้นี่
อืม
เราก็
เวียกหลายเนาะ
เราจะมาสอบถามเนาะ ข้อมูลเบื้องต้นนะ กับทางผู้นำชุมชนกันก่อนนะครับผม ว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างนะ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามข้อมูลเนาะ ข้อมูลเบื้องต้นกับทางผู้ใหญ่บ้านนะฮะ เอาว่าบ้านหลังนี้เป็นจังใดจังใดเนาะ เอ้า
ข้อมูลเบื้องต้นก็
เป็นจังใดอัน
ลูกสามคน แต่นาบ่ค่อยมีเฮ็ด
โอ้ หมา หมา
แม่นอยากออกยูทูบกับเขาด้วยอ่ะ
เออ
อยากก็นั่งเนาะ บ่เป็นหยัง
เออ
แม่นครับเนาะ
หาเช้ากินค่ำ
ครับ
ครับ ขออนุญาต นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของห้าชีวิตเนาะนะครับ ทั้งห้าชีวิตนะครับ ก็คืออันนี้เป็นคุณแม่ อันนี้เป็นคุณพ่อ วันนี้สุดบังเอิญนะท่านผู้ชม คุณแม่เนี่ยบ่มีงานจ้างเนาะ
ค่ะ
บ่มี
คุณพ่อก็คือกัน มื้อนี้อัน
ว่างงาน
อันที่งานที่เขาทำน่ะ มันคล้ายๆกับว่าเขาหยุด 1 วัน หรือว่าหยุดรอของนี่แหละเนาะ ไปทำงานก่อสร้าง
น้องๆก็ไปโรงเรียน
ก่อสร้าง เพราะว่าทำกับผู้รับเหมา ถ้ามีงานก็ได้ทำ ถ้าบ่มีก็คือบ่ได้เฮ็ด
ครับ
นี่คือพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าแม่ก็เกี่ยวข้าวก็
ส่วนมาก
ได้เกี่ยวบ้าง ไม่ได้เกี่ยวบ้าง
ส่วนมากไม่ได้เกี่ยวแล้ว ใช้รถเกี่ยว
แม่นจ้ะ
มันทันสมัยแล้วเนาะ เขาจ้างรถเกี่ยวกันส่วนมาก
วันนี้เราก็เลยเชิญทางท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะนะครับ มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าลูกบ้านท่านนี้เนี่ย เราจะมาช่วยเหลือหรือว่าจะมาช่วยต่อเติมซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทางผู้ใหญ่บ้านอัน
ติดขัดอะไรไหม
ติดขัดอิหยังอยู่บ่
บ่ติดขัดหยังแหละ
ครับผม
บ่ติดขัดเนาะ
ครับผม
นะครับ แล้วอันลูกบ้านคนนี้นี่ เพิ่นเป็นจังใด นิสัยใจคอน่าช่วยเหลืออยู่บ่
ก็น่า
สมควรที่จะได้รับบ่
ได้รับอยู่ครับ
โอ้ สมควรที่จะได้รับอยู่เนาะ เพิ่นเขาอันช่วยเหลือสังคมยังดีอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้ เขาลำบากยากจนจริงไหม
จริง
อันที่นานี่มีส่ำนี้อีหลีบ่
ที่นานี่ก็สองคนพุ้นกับอ้ายนี่นี่
โอ้ ที่นาเท่านี้เนี่ย แล้วแต่ละปีแต่ละอะไรนี่
อยู่หม่องอ้ายอยู่หั่นก็
น้อย
ไร่จักงานสามงานบ่
จ้ะ
ไร่กว่าๆเนาะ
ครับ
แล้วอัน
นี่ก็ไม่ถึงไร่นี่
นี่ก็ไม่ถึงไร่ แล้วเพิ่น
ประมาณสองงาน
เฮ็ดนาแล้วเพิ่นสิพอข้าวพอกินอยู่บ่
พอกิน ก็ซื้อกิน
เฮ็ดงาน ซื้อกิน
เฮ็ดงานซื้อกิน
ลูกก็สามคนเลย
ลูกก็สามคน
นับมื้อได้ลูกบาดนี้
หมดหมู่บ้านนี่ ทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีหลังนี้หลังเดียวเนาะที่สุด
ครับ
ที่สุด นะ นี่ก็เราก็ไปสอบถามทางผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่วันนั้นแล้ว เราไปสำรวจแต่ว่าไม่เจอเนาะ เห็นแต่แม่ผู้ใหญ่เนาะ เราก็เลยให้มาดูหลังนี้นะฮะ แต่ว่าวันนี้เราก็เลย
แม่ผู้ใหญ่วันนั้นแม่ผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำมาหลังนี้
ใช่ วันนี้เราก็เลยขอเชิญทางผู้ใหญ่มาเลยนะ มาเห็นมาอะไรกับตาเลยเนาะ
ครับ
มาดูกับตา แล้วก็มาเป็น
อันนี้ก็ต่อเติมนี่ก็ของ อบต. หน่อยเดียวนี่
GCF ของลูกด้วย ห้องน้ำ ทีละนิดทีละหน่อย
นี่นะท่านผู้ชม คันสมมุติว่าได้ซ่อมแซมได้เฮ็ดตรงใดกะ ขออนุญาตก่อนล่วงหน้าเนาะ เออ บ่มีขัดข้องดอกเนาะ
ครับผม
แล้วก็ข้าวกินอีหยังก็บ่พอเนาะ แต่ละปีเพิ่นเนาะ มีส่ำนี้เนาะ ที่นาก็ได้มีส่ำนี้เนาะ
คันบ่หาทำงานก็คือว่าอดแล้ว
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เท่าที่ฟังดูนะ เท่าที่สอบถาม ชาวบ้านในละแวกนี้เขาก็เห็นว่าสมควรที่จะช่วยเหลือ
ครับ
อย่างยิ่งเขาบอกนะ ก็ถือว่าถามผู้ใหญ่บ้านถามชาวบ้านในละแวกนี้นะ ก็เห็นด้วยพูดเหมือนกันว่าที่นาเขามีเท่านี้จริงๆ
ครับผม
แล้วก็มีลูกนะ ลูกกำลังเรียนเนาะ
เป็นเยาวชนอยู่
รู้สึกว่าคนโตเนี่ยอยู่ ม.3 เป็นผู้ชาย แล้วก็ต่อมาก็ ม.1 เป็นผู้หญิง แล้วก็
ป.5
ป.5 เป็นผู้หญิงนะฮะ ซึ่งวัยนี้กำลังต้องใช้เงินมากๆ เลย
ค่ะ
นะ เดี๋ยวอีกหน่อยลูกก็ต้องเรียนต่อเรียนอะไรอีก ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานหารับจ้างเนาะ เพื่อส่งลูกเรียน
ทำงานหนักแล้ว
นะฮะ ก็เราก็อาจจะมาช่วยดูนะ ต่อเติมอะไรนิดๆ หน่อยๆ ทำโน่นทำนี่ให้
ก็นี่แหละ ครับ เราก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนาะกับทางผู้ใหญ่บ้านนะ
ครับผม
ครับผม ผู้นำชุมชนไว้ก็ถือว่าได้ข้อมูลเยอะพอสมควรนะ ก็ตรงกับชาวบ้านที่เราไปถามหลายๆ คน แล้วก็ตรงกับข้อมูลที่พ่อกับแม่น้องให้ไว้
ครับผม
เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะว่าสภาพความเป็นอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อันนี้จุดนี้ไม่ใช่บ้านนะ บ้านจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะอยู่ด้านนู้น
ใช่
ตรงนี้มันมีร่มไม้ แล้วก็
มันมีร่มไม้
ตรงนี้กัน
เดี๋ยวเราไปถ่ายในคลิปถัดไปเนาะ เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูบรรยากาศในบ้าน
ขอบคุณเนาะผู้ใหญ่บ้านนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
เสียสละเวลามาให้ข้อมูลพวกเรานะครับผม
ครับผม
ปุ๊บปุ๊บ
โอเค
เบื้องต้นให้เพื่อนแนะนำชื่อหน่อยครับพ่อกับแม่
เดี๋ยวผมไมค์ไปให้
จะได้เรียกกันถูก
แม่ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวแก้ว ละแสนพรหมค่ะ
อ๋อ
ชื่อเล่นเลย
ชื่อแรดค่ะ
แม่เล็ดเนาะ
ค่ะ
พ่อชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อจริงสุทธิชัย ประตูครับ ชื่อเล่นชื่อเหี่ยวครับ
คุณพ่อเหี่ยว แม่
พ่อเคยประสบอุบัติเหตุอะไรครับที่หน้านี่
ประสบอุบัติเหตุพารถลงครับ
รถลงเหรอครับ
ครับ รถลงแต่วัยรุ่นนะครับ
อ๋อ
แต่วัยรุ่น
พ่อ อ๋อ FC อาจจะสังเกตเห็นแผลที่หน้าพ่อเนาะ เนี่ยอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ พ่อก็บอกแล้วว่าเคยเกิดอุบัติเหตุตอนสมัยวัยรุ่น
ครับ
สมัยวัยรุ่นครับ
แล้วยังต้องไปหาหมอไปอะไรไหมครับ ตรงนี้
ไม่ครับ
อ๋อ ไม่ต้อง
ทำงานได้ปกติ
ทำงานได้ปกติแล้วครับ
อ๋อ โอเค ครับผม อันนี้ก็เป็นผู้นำชุมชนเนาะของหมู่บ้านนี้ อันนี้เป็นหมู่บ้านอะไรนะ
บ้านโพนทอง หมู่ 2 ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนครครับผม
ครับผม
ผมชื่อนายบุญมา ภูลเพิ่ม เป็นผู้ใหญ่บ้านครับผม
ครับผม
โอเค
แล้วชื่อเล่นของคุณพ่อล่ะคะ
ชื่อมา
อ๋อ คุณพ่อมา
คุณพ่อมาเนาะ
ผู้ใหญ่บุญมา พ่อมาจริงๆ วันนี้
อ่ะ โอเคเนาะ ก็ข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านน้องๆ เลยนะ
เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะพา เราก็รบกวนทางผู้ใหญ่บ้านเท่านี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะพาคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยพาเราไปดูบ้านๆ นะ ในบ้านในอะไร เอา เพราะว่าเพิ่นธุระหลายนะพี่น้อง เออ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับที่มาบอกข้อมูลเนาะ ครับผม <laughs> โอเคครับทุกท่าน
มาตรงเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนี่
นะ
อันนี้คือเป็นจักรยานที่
จักรยานที่แม่ปั่น
แม่ใช้ปั่นไปส่งน้องที่โรงเรียน
อ๋อ อันนี้คือจักรยานที่คุณแม่ใช้
เวลาไปทำงาน
ปั่นไปส่งเด็กๆ
แม่จะใช้คันนี้ปั่นไป ซึ่งก็เห็นว่าได้ข่าวว่าพ่อเนี่ยเป็นไปรับจ้างแล้วก็ได้เงินมา
แม่ขอเบอร์ผู้ใหญ่บ้านไว้บอก
เพื่อที่จะมาซื้อรถคันนี้เนาะในราคา 200 บาท
โอเค
ซื้อจากรถร้านของเก่า
ให้เมียถือก่อน
ใช่ ซื้อมาทั้งหมดสามคัน อีกสองคันอยู่ที่บ้าน
เออ เดี๋ยวไปเอาอยู่หน้าบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวไป
ก็ประมาณนี้นะเนี่ย
<laughs> โอเคครับผม
ตำแหน่งของคุณแม่ เพราะว่าน้อง
เดี๋ยวไปเอาอยู่นะ
รู้สึกว่าน้องคนเล็กเนาะที่ว่าปั่นไปโรงเรียนอ่ะ
ไม่ น้อง ม.1 ค่ะ
ม.1 เนาะ แต่เขาไม่กล้าปั่นไปคนเดียว
น้อง ป.5 คือรถรับส่ง
แม่ก็ต้องปั่นคันนี้
อันนี้มีจักรยานกี่คันครับอยู่บ้าน
มีสองคันค่ะ
มีจักรยานอยู่สองคัน แล้วสภาพก็คล้ายๆ กันเนาะ
จักรยานสองใช่ไหม ไม่ใช่สามเนาะ
ไม่ได้ซื้อเงินสด เอ้ยไม่ได้ซื้อใหม่ๆ
อ๋อ สองคัน
เลยนะ
ที่ขออภัยด้วย
ซื้อจากร้านขายของเก่ามา
อันนี้จักรยานซื้อมาจากร้านขายของเก่า ซื้อมากี่บาทครับนี่
250
250 โอ้ ซื้อจักรยานมา 250 บาท มันก็แพงนะ
สำหรับ
สำหรับแม่ แม่บอกว่าถือว่าแพง แต่เราก็ว่าแพงอยู่ เงิน 250 ไม่ใช่ว่าน้อยๆ นะ รับจ้างทั้งวันเลยนะ เออ อ่ะ โอเคครับทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะนะครับ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปแล้วกันเนาะนะครับ วันนี้ก็มาพบนะผู้นำชุมชนเรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับ